แบบว่าเราอีนี่เราอีก้าวแรกในประหยัดน้ำนี่
อืม
นี่ระดับที่
เออดีเลย
พอดีเลยพอดีเลย
นี่ยังไม่ได้ปี
ได้เก็บไว้
นี่ตอนนี้เรากำลังลงนะครับ เอ่อ
อืม
ลงจากหางเมื่อกี้ขึ้นจากหัว
มันออกมามันร้อนนิดเดียวข้างในเย็นเจี๊ยบ
จากหัวพญานาค
นี่ดีดีน้องลงไอ้ดีนะน้องอย่ากุบม่อมนะลงไปนะ เออวันนั้นนะ น้องอย่าอันนะมันกุบม่อมหน้าไป
ไม่ข้าวก็ทำข้าวก่อน
เออก็ทำกาพอดีนี่ ไม่กว้าง
ข้างเป็นพานเกาะยอ
สามสิบสองพัน
เป็นเป็นสะพานที่
สามช่วง
ที่สอง
อืมสามช่วง
ช่วงสะพาน
อืม
นี่ตอนนี้เป็นลำตัวพญานาค ตอนนี้เราขาลง
เออนี่ทำไมขึ้นเขาอะไม่มีบุญแล้ว
ขาลงขาลง เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อย
นั่นแหละ
ยังใช้งบประมาณอีกเยอะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แต่ถ้าเลขข้างล่างว่าไม่มีเลยนะ
ของเกาะยอ
เขาขึ้นมาข้างบนช่วย
เดินทางมาไม่ไกลนิดเดียวเอง
一边上一边下啊，边落边去啊。
มันได้หนึ่งช่วงตรงนั้นนะ
จากนู้นมานี่กี่เลยลอยแต่เลย
ฮะ
จากจากนู้นมา
สาม ลอยสามสิบสองขั้นเป็นอย่างช่วงช่วงสามช่วง
ช่วงนี้
ช่วงนี้ แปดสิบสองมาเลยแปดสิบสองช่วงบนนี้ช่วงบนแปดสิบจ้ะ ไม่ทันกูนับโอกูก็ไม่ได้อันเป็นช่วง แต่เมื่อก็บอกมาให้มาลอยสามสิบสองขั้น
ครับเดินทางสะดวก ปลอดภัย เรามาก็นี่ช่วงเช้า
น้องอย่าดัง
ทางขึ้นก็สะดวกสบายมีราวบันไดให้จับด้วย ทางขาขึ้นขาลง เป็นตอนขาออกนะครับ
ทำไม
ตอนนี้เรามา แวะชมวัดเขาบ่อ เนี่ยถึงแล้ววัดเขาบ่อ ที่เกาะยอ สงขลา นะครับวัด วัดเขาบ่อ มหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งก็คือถ้ำมหัศจรรย์ เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า ว่าเป็นถ้ำ ข้างใน มีอะไรบ้าง อ๋อภายในถ้ำ ก็มีรูป ขออนุญาตนะครับ ต้องถอดรองเท้าไหมเนี่ยถอดดีกว่า เนี่ยภายในถ้ำ วัดเขาบ่อเกาะยอ ขออนุญาตถ่ายนะครับ เอาไว้บูชา โอมนะโมนาคามหาเทวานาคานากินมหาเทวีสานติสานติปีติมหาลาภายะยะชัยยะสะสะยะยะสะอุมะสวาหะนะมหา โอมา มัสนาคามหาเทวา นาคินมหาเทวีสาจติสาจติปีติมหาลาภายะยะชัยยะสะสะยะ ยะสะอุมะสวาหะนะมะอา โอมนามัสนากามหาเทวานาคินมหาเทวีสาสติสสติปีติมหาลาภายะยะชัยยะสะสะ ยะสะอุมะสวาหะนะมะอา ครับ อันนี้